วันนี้แอมลุกสายไปหน่อย ไม่ค่อยอยากจะตื่นเลย 7 โมงแล้ว ไปไปไปอาบน้ำ
เนี่ยใส่เกียร์ถอยหลังแล้วมันกระตุกอะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นไร วันนี้ ลุกสายก็จริงแต่ว่าก็ทำอะไรได้เยอะเลยนะจ๊ะบอกเลยว่า ได้หลายงานมากมากเลยค่ะ แต่ก็ออกสายหน่อยเหมือนกัน เขาคิดจะออก8 โมงใช่ไหมล่ะ นี่ก็เลยมา แล้ว ไม่เป็นไร แต่ก็ยังไม่ถือว่าสายเพราะว่าไม่ได้ไปสาย แล้วก็ มีข้าวมาเดี๋ยวสั่งกาแฟไปแล้ว สวยด้วยเห็นไหม โห ถ้าจะสวยขนาดเนี้ยลุงนี้สวยตั้งนานละ <laughs> ตลก ไปทำงานละถึงละ เก่งจริงถึงแล้วแค่นี้แหละ กินข้าววันนี้ทำยำไข่เยี่ยวม้ากับไข่เค็มอร่อยมาก The best
นอนแล้วนะ